วันนี้แม่ไหมจะพามาดูชั้น วาง บอนสีที่หน้าร้านของแม่ไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำผมค่ะ ก็เลยเปิดขายบอนสีเล็กๆน้อยๆค่ะ ช่วยกันทำกับพ่อบ้านนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนี่ก็ ยุ่งอยู่กับการเตรียม หน้าร้านค่ะ ถึงร้านเล็กๆอ่ะ เราก็ใส่ใจหน่อยนะ เพื่อนๆก็ อยากได้ตัวไหนก็ คอมเมนต์มา บอกแม่ไหมได้นะคะ ถามราคาหรือว่าชอบตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ เงินเต็มบ้านนะคะ บ้านแม่ไหมจะขาย ไม้มงคลด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมจะให้ดูนะ อันนี้เขาชื่อว่า ปลาบูนะคะ ปลาบูอันนี้น้องเขาให้มาไม่รู้ชื่ออะไรค่ะ เงาะถอดรูป เดี๋ยวแม่ไหมจะพาดู อันนี้เขาชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ถ้าเกิดว่า ซื้อสองอย่างขึ้นไปแม่ไหมก็จะแถมหัวให้ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะ ฮกหลง อันนี้เขาเพิ่งจะฟื้นหน่อยค่ะ ฮกหลงเนี่ย ที่จริงใบเขาสวยมาก แล้วแม่ไหมต้มสมุนไพรสำหรับ อบโควิดนะคะ ก็เห็นเขาแบบว่า เออ เอ่อ ป้องกันแมลงเนาะ เอามาขีดสักใบบอนเสียหมดเลยค่ะ <laughs> แม่ไหม อันนี้ อะไรนะ คุณสี คุณสีโคชคงค่ะ นี่เขาจะเขาจะเหมือนกันนะกับฮกหลงอะ่ะ แม่ไหมก็เลยมาวางที่เดียวกันเลย อันนี้ชื่อนารายณ์เรืองภพค่ะ นี่ใบเขาจะเป็นกะสีชมพู จะเส้นจะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เส้นเขาจะต่างกัน อันนี้คารวาสรังสรรค์ แม่ไหมมีต้นเล็กกว่าจะโต อันนี้ได้มาโดยบังเอิญค่ะ เขาติดมาในกระถาง สาวน้อย ต้นสาวน้อยอะค่ะ สาวน้อย บ้านเราเรียกสาวน้อยนะคนอีสานเนาะ แต่จริงเขาเรียกคุณนายตื่นสายค่ะ นี่ แล้วแม่ไหมเห็นเขาแทงยอดในกระถางนั้น ไม่ไม่ได้อยากได้สาวน้อยละค่ะ อยากได้ อยากได้ต้นบอน แต่ไม่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ นี่เขาเริ่มโตเริ่มดูออกแล้วเป็นคารวาสรังสรรค์ค่ะ ก็เลยได้มาต้นหนึ่ง บาต้าของแม่ไหม อันนี้คู่บัลลังก์นะคะ คู่บัลลังก์ แม่ไหมจะให้ดู เสน่ห์จันแดงต้นนี้งามมากค่ะ กระถางใหญ่ไซส์ใหญ่ คู่ คู่ด่าง ว่านงาช้าง อันนี้พารวยค่ะ พารวย รวยรายวัน แล้วก็ผีเสื้อ ตัวงามค่ะ ม่านนางพิมพ์ค่ะ อันนี้ปลาบู่เหมือนกันนะคะ